ค่ะ ดอกแรกดอกหมาน มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งนำกัน นี่ สวยๆ งามๆ พี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ นี่ค่ะ ดอกแรกดอกหมาน <laughs> ได้นำเพิ่นอยู่ เห็นบ่ นี่จ้ะ เห็นบ่ ดอกสวยๆ นี่จ้ะ ดอกหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ แก่บ่น้อนี่ โอ้ อันนี้แก่แล้วล่ะ เอาไว้ให้มันไอ้นั่น ปะ ดอกใหญ่นี่ โอ้ย เห็ดกำลังขึ้นน้องแพทเอ้ย เห็นบ่คะ เห็นบ่ กำลังอุปูอีปี มื้อนี้สาวพิจิตรได้คุน้อยมาเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นไหม อุปูอีปี <laughs> เห็ดดอกกำลังงามพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ กำลังงามเลยเด้อ เห็นบ่ นี่จ้ะ กำลังสวย นี่ก็อีกดอกหนึ่งทุกคนค่ะ นี่เห็นบ่ นี่ค่ะ โอ้ย กิ่งคุลุยคลายนี่เห็นบ่ นี่อีก นี่ค่ะ กำลังตะมุตะมิพี่น้องเอ้ย เห็น นี่แหละ กำลังตะมุตะมิ เออ นี่ค่ะ กำลัง
นี่ก็ตะมุติมิ ตะมุติมิ โอ้ย อันนี้ก็อันนั้น
กำลังน้อยๆ งามๆ กำลังแซ่บนี่
อันนี้เห็ดเกาลักจ้ะ
น้องแพทเอ้ย นี่จ้ะ ได้เห็นแล้วอีกดอกหนึ่งจ้ะทุกคนค่ะ นี่ ก็เห็ดตุมุติมิอยู่ ฮอยเขามาเก็บไปก็มีเนี่ย เห็นบ่ นั่น นี่ อ่ะ เห็ดตุมุติมิอยู่พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ นี่ก็อีกดอกหนึ่ง เห็ดตุมุติมิอยู่นี่ นี่พี่น้อง ตุมุติมิค่ะ สาวพิจิตรก็ได้นำเพิ่นอยู่นี่ เห็นบ่ โอ้ นี่ก็ขาขาวๆ อีกแล้วพี่น้องจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ โอ้ คุณนะ ขางามๆ เออ พี่น้องจ้ะ นี่ค่ะ สวยๆ เดี๋ยวเราก็ไปตัดขาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า กิโลดอก เอา 3 กิโลดอกก็ยังดีพี่น้องเอ้ย มันแห้ง มันคือแห้งบุปลานั่นกับปลานี่ก็ได้ นี่ เอา คือแห้งๆ บุเนี่ย ดอกเนี่ย เอาแห้งก็เอาพี่น้องจ๋า นี่ ดอกนี่ญาติคือกินไปแล้วเบิ่ง โอ้ งามอยู่เด้เนี่ย โอ้ เห็ดอุตูอยู่ ถูกเขากินไปละ เอา แย่งกันคนละครึ่ง หักๆ แบ่งๆ กันไป เอา โอ้ เบิ่งเนี่ย ก็อย่าเอาเถอะ ให้เขากินไปซะ เห็นอีกดอกหนึ่งพี่น้องจ๋า ไปเอาดอกนี้ไปเฮา พู้นข้างเสาข้างป่าข้างต้นไม้ งามอยู่เด้นี่พี่น้องเอ้ย นี่ ก็สิพอได้แกงอยู่ โอ้ย แข็ง แข็งปุ๊กแข็งปุ้ย เอ้า แข็ง แข็งก็งัดสิคะ โอ้ย งัดเห็นบ่ เห็นสาวพิจิตรงัดบ่ โอ้ย ขางามๆ เบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า ขางาม อ่ะ เบิ่ง นี่ ขางามไหม สวยไหมคะ คือปีหน้าก็ขึ้นใหม่เด้อนางเด้อ เดี๋ยวแม่จะมาใหม่ นี่ ปีนี้แม่ก็มาบ่ทันแล้วล่ะ นี่จ้ะ ขางามๆ พี่น้อง อ้าว แต่งกันไปเลย แต่งกันในป่าในดงนี่แหละนี่ งามบ่ มื้อนี้ก็มากับน้องแพทพี่น้องเอ้ย ปีละเทื่อพ้อกัน มันบ่สม ฮัลโหล ว่าดู ยะ แล้วลงมาทางนี้ปะเนี่ย โอเค แล้วพี่จะหาตรงบริเวณนี้ รอ โอเค โอ้ เห็ดน้ำหมากเนี่ย ที่คนเขากินแล้วเดสมอเล่ ตอนนี้แยกสายหา หากันบ่นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า หาจักพักหนึ่งก็สิพากันเมือละ ได้เท่าใดก็เอามันส่ำนั่นแหละค่ะ พิจิตรจะพาไปเอาพี่น้องเลย เห็ดขาวต้มไว้อยู่พุ่นน่ะ จ๋า <laughs> เอิ้นหากันทุกคน นี่ค่ะ เห็ดขาวตัวน้อยอยู่นี่ เห็นปะ เออ ได้เข้าท่าอยู่เด้นี่ นี่จ้ะ นี่ เห็นบ่ทุกคนค่ะ เห็ดขาตัวน้อยอยู่นี่ นี่ ไป เดี๋ยวค่อยไปเก็บไปตัดขาพู้นสองดอกมันแม่นบ่ทุกคนค่ะ ไป จะพาไปเก็บอีก พู้นสองดอกเห็ดอุ้ยตุ้ยอยู่ ปะ คืองามแท้ฝาแฝดนี่ เบิ่งพู้นน่ะ ฝาแฝด เบิ่งพู้นน่ะ แฝดพี่แฝดน้องพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ แฝดพี่แฝดน้องจ้า เบิ่งงามบ่ มันคือเห็ดแห้งๆ บุนี่ ป๊าด งามอยู่เด้นี่ เห็ดอุ้ยนุ้ยอยู่ เห็นบ่จ้ะ นี่ เห็นบ่ นี่ เห็นไหมคะ นี่จ้ะ ตัดไปเลยเฮา นี่ค่ะ โอ้ เข้าท่าอยู่นี่ พี่น้องจ้ะ หนึ่งดอก หนึ่งดอก โอ้ย งามเนาะ งามเนาะนางเอ้ย นี่ งามปะคะทุกคนค่ะ ป๊าด ดอกงามๆ นี่จ้ะ นี่ ดังกุบโลด ดังกุบโลดนี่ นี่จ้ะทุกคน เว้อ งามคัก แอบอยู่ในหญ้านี่พี่น้องจ้ะ เห็นบ่ มาทำเป็นแอบอยู่ในหญ้านี่เห็นไหมคะ ป๊าด งามๆ เห็นบ่ นี่งามไหมซะ อุ้ย บ่เสียเที่ยวค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ เห็นไหมคะ นี่ เห็นบ่ทุกคนค่ะ ตัดขาก่อนนี่ ทำความสะอาดไปเลย ไม่ต้องเยอะนะคะ อู้ งามพี่น้องจ๋า เห็นบ่ สาวพิจิตรก็ปลื้มนะคะ วันนี้ได้ดอกสวยๆ ปลื้มอยู่ โอ้ ฮ้องกรี๊ดบ้านแตกพี่น้องจ๋า มาพ้อเห็ดดอกเดียวกันพร้อมกันกับน้องแพท <laughs> โอ้ย พุ่นเสียแล้วล่ะน้องแพทเอ้ย อุตส่าห์พ้อพร้อมกัน นี่ แต่ก็ได้อยู่นี่จ้ะ ไป โอ้ มันหลงตาสาวพิจิตรกับน้องแพทพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ เห็นบ่ นี่ก็ดอกงามๆ นี่เห็นบ่ หลงตาค่ะ หลงตานะคะ หลงตานี่ไม่ใช่หลวงตาที่วัดนะคะ ไอ้เขาเรียกอะไรภาษาไทยว่าหลงตานี่มันไอ้นั่น ไม่รู้นะคะ ว่าภาษาไทยว่าอะไรนี่ เรามองไม่เห็นมันนะคะ นี่หนึ่งดอก แล้วนี่อีกหนึ่งดอกค่ะทุกคนค่ะ นี่ นี่จ้ะ ป๊าด งาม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 พี่น้องเอ้ย งามหลาย นี่เห็นบ่ งามหลาย อ้าว เฉือนมัน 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 นี่ นี่อะ กิ่งอูลูอูลู ทุกคนอย่าว่าสาวพิจิตรตัดขามันทิ้งหลายเด้อ นี่ค่ะ เฮาเอาไปบ้านเฮาก็ต้องตัดทิ้งอยู่ดี นี่จ้ะ นี่ เห็นไหมคะ อุ้ยลุย อุ้ยลุย นี่ค่ะ หลงตานะคะ ไม่ใช่หลวงตาที่วัดนะคะ เรามองไม่เห็นมันนะคะ นึกออกแล้วจ้ะ เห็ดหลงตาหมายถึงว่าเห็ดมันหลบตาเรานะคะ เรามองไม่เห็นมัน นี่จ้ะ เห็ดหลงตา ไม่ใช่เห็ดหลวงตานะคะ เห็ดหลงตานี่ ภาษาอีสานก็คือเรามองไม่เห็น ไม่เห็นมันหลบเราอยู่ ประมาณนี้นะคะ โอ้ย พี่น้องจ๋า เมือบ้านละ ได้เคิ่งคุมื้อนี้ ได้เคิ่งคุอยู่ นี่เด้อจ้ะ เห็ดผึ้งหวานล้วนๆ เด้อมื้อนี้จ้ะ พี่น้องค่ะ ก็ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อที่ติดตามสาวพิจิตรมา แล้วก็อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า จิเป็นอีหยังนี่ก็ว่ากันอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายเด้อจ้ะ บ๊ายบาย พี่น้องเบิ่งรถมาหาเห็ด ปานว่ามางานไอ้บุญผะเหวด <laughs> ปานว่ามางานกีฬาสี เบิ่งพุ้นน่ะ เต็มป่าเต็มดงทุกซอกทุกซอย มื้อนี้เป็นวันเสาร์ค่ะทุกคนค่ะ เบิ่ง บ่แม่นแต่สาวพิจิตรกับน้องแพทเด้อมา เขาฝรั่งก็มาแล่นป่าแตก ย่านแต่เฮาจิเอานำพุ้นน่ะ ไปไปไป
ไป
เฮาเมือ